สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับ เด็กน้อยปาโต้นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาเล่น พีทน่ารักวันกีฬาบวก 1 ความเร็ว หัวใจม่วงอัปเกรดกันนะครับ อะไรอ่ะ เขามีปืนฉีดน้ำด้วยอ่ะเว้ย นี่ความจริงเอาความเร็ว 8 แล้ว 9 แล้ว 10 10 10 ละ ใกล้ 2026 แล้ว เกมไข่ที่ตู้เพิ่งเล่นไปอ่ะ น่ะ ตอนวันใกล้ปีใหม่อ่ะ วันที่ 31 ธันวา 2024 อ่ะ เนี่ยใกล้จะ 31 ธันวา 2025 แล้ว เฮ้ย อันนี้เขาให้กระโดดนี่ ความเร็วเราเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ ดูคนอื่นดิวิ่งอย่างเร็วอ่ะ เรามีกระบองเพชรเฮ้ยเฮ้ยไล่ตีคนอื่นเลยไล่ตี <coughs> ผมหายไข้แล้วครับ แต่ผมยังเป็นไข้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยตาย เฮ้ย ถึงเส้นชัยแล้ว โอ้ยแป๊บหนึ่งไปกินยาแก้ภูมิแพ้ก่อนโอ้ไปกินยามาแล้วครับ เขาบอกว่าเราสามารถปรับสายได้ไม่ปรับ ไม่ปรับ ดื้อ แล้วทำไมเราเข้ามานี่ความเร็ว21เองอะ อ๋อ มันมีม็อบให้เราแปลงด้วยเหรอ เอานูบเอ้ย เฮ้ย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  อะไรอะ อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นหนึ่งเฮ้ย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  Three two one go ไม่สนุกเลยไม่เล่นแล้ว ไปเล่นเกมอื่นดีกว่าอย่างเช่นเกมเมสซี่เกม นางฟ้าผู้พิทักษ์ โคโอพี นี่เกมกระจกนี่ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ มาแล้ว มันง่ายเนี่ยมันง่าย เนี่ยกระโดดถูกหมดเลยอ่ะง่าย ดูดิโคตรง่ายเลยกระโดดถูกหมดเลยอ่ะ เจ๊ขอยากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ มีคนกระโดดให้แล้วอ่ะ นะตอนนั้นน่ะ31 ธันวาคม 2024เราได้ตังค์แล้วเราได้ตังค์แล้วเราจะยังไม่ไปซื้อของตรงนี้นะเราจะเก็บให้ครบ200,000ก่อน กี่นาทีแล้ว โอเค556 556 ใกล้แล้ว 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 เรียบร้อย ได้ตังค์ ตังค์ อันนี้คืออะไรอะ สงสัยอะ อันนี้คือให้เราเลือกเหรอ โททาวเวอร์ เฮ้ย ชอบ ชอบโททาวเวอร์ เอ้า ไหนบอกโท โทยังไงอะเนี่ย เหยียบตรงเนี้ยไม่ได้อะ โอ้ย โท เฮ้ย ข้างล่างมันน่ามีอะไรแน่นอนเลย โอ้ย โอ้ย ทางขึ้น ทางขึ้น โอ้ย ไม่เอา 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 เอ้ย เอ้ย จากเกมสะพานกระจกกลายเป็นเกมอะไรเนี่ย เกมโดดออบบี้ โต้ย ไปกระโดดสะพานกระจกตรงนั้นง่ายกว่านะ ชึบ เออ ชึบ ชึบ เออ ชึบ เออ เอ้ย อิบ อ้า ง่ายอะ มันง่าย โททาวเวอร์ มันโทรยังไงอะ
That's why open your mouth and close your eyes. It's raining tacos.
ไม่ซื้อ ตังค์หมด โอ้ ตาย เรียบร้อย แมปใหม่ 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 สามแมปแล้ววันนี้ สุดยอดมาก เฮ้ย อะไรเนี่ย Play now Play now Play now เล่นยังไงอะ เล่นยังไงอะ ฮะ 8 ต่อ 3 ฮะ What? ว้าย โอ้ย เราเป็นโก เราเป็นโก ฮาริม เบนเซม่า เป็นกองหน้าที่เล่นได้ เป็นไง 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 ดาบิด เดเคอา มันยากไป มันยากไป ไม่เล่นแล้วมันชอบเปลี่ยนตำแหน่งไปมา นี่เลย อะไรอ่ะ โอ้ โอ้นี่ไงประเทศเราประเทศไทยประเทศไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เฮ้ย ตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นโคตรใหญ่อ่ะ ประเทศญี่ปุ่นโคตรใหญ่เลย เฮ้ย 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 เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ประเทศญี่ปุ่นเลย พี่ยิป
เฮ้ยอะไร
ประเทศญี่ปุ่นโคตรใหญ่เลยแม่
เฮ้ยเกิน
ว้าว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  ใจหมด กินอาณาเขต กินอาณาเขตเลย
อะไรคะ
มาดิ มาดิ
แล้วแต่
พี่ก็มาดิ พี่เขาวิ่งโคตรไวเลย อี น่าเอา โอ้ มันล้อมรอบเราอ่ะ โอ้ กินอาณาเขต กินอาณาเขตญี่ปุ่นเลย อาเซสกุซารุกิเต กิซารุกิเต กิซารุเต กิตเตกิต เยเรจิอาซา กิตกาดาจิโอซารุ เต จิอาซายาตากิตเต กิตเตกิตกาดาจิโอซารุกิเต เดิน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  เดิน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  เอ้ย มันมีญี่ปุ่นอยู่อ่ะ